อย่าออกไลน์นะ
ฮะ
ออกไลน์นะ
เอาเลย เออจะยิงกันใช่ไหม
เลงไม่ใช่รู้ว่าอะไร กัญชานี่ก็เคย
ต้องไอกิโล วันที่เก้า
ของกลาง
อย่าบ้ามือ
ของกลางมันจะเล่นได้
แล้วก็ไอ้นี่
ปากตองเลย
แล้วก็เปิดเอาไว้มันมันมา
ปากตอง ย้ายไป
ผู้แทนธกสภาคแปด
จากบ้านพักแล้ว
เต้นอยู่เนี่ย
การหน้า
กับหน้า
ของหมูหน้าเลย
จับ
ยับ
เอ๊ะเอาถ่ายรูปเลย
โอเคครับ
เนี่ยถ่าย
เปิ้ล <laughs> แอปเปิลมียู
ทราบว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ย พยายามที่จะกำจัดเรื่องยาเสพติดนะครับ ทั้งในเรื่องของ demand เรื่องของ supply นะให้หมดไปจากผืนแผ่นดินไทยหรือว่าให้ลดน้อยลงที่สุด แล้วก็พวกเราก็คงทราบว่าขณะนี้เนี่ยผลของการติดยาเสพติดนะฮะได้ปรากฏขึ้นมาแล้วในชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวสารข้อมูลที่มีความ ทำให้คนคนที่ผิดเพี้ยนจากยาเสพติดนะครับ ได้ก่อ อาชญากรรมต่างๆนะครับ หรือพวกเราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ชี้แจงรายละเอียด กับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ขนาดใหญ่นะครับและการวิเคราะห์ข้อมูลใช้เทคโนโลยีนะครับมาประกอบ จนผลปฏิบัติเป็นรูปธรรมอย่างที่เห็น อีกส่วนหนึ่งที่ผมนำเรียนไปแล้วคือ ผม ผู้แทนจังหวัดชุมพรได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับท่านวิบูลย์รัตนาภรณ์วงศ์เรื่องงบประมาณในการฝึกยุทธวิธีนะครับสองส่วนที่พี่น้องสื่อจะต้องรับรู้รับทราบคือเรื่องการหยุดยั้งยานพาหนะและการตรวจค้น ซึ่งภาษาอังกฤษว่า วี เอส โอ ที นะครับอันนี้สำคัญนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง โอ เอส ที คือความอยู่รอดของชน